รีวิว Aerox ปี 2023 ตัวใหม่ล่าสุด มาพร้อมเครื่องยนต์ 155 ซีซี ระบบวาล์วแปรผันแบบ VVA สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y Connect ได้ด้วยนะ บอกทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถคันนี้รู้หมดเลย และยังแจ้งเตือนได้อีกอะว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องเข้าเช็คระยะ มีเรือนไมล์แบบดิจิตอล LCD สปอร์ตไปอีกขั้นด้วย LED Tail Light ไฟท้ายที่สว่างจัด ไฟหน้าแบบ Full LED พร้อม Daylight Running Light ที่เก็บของใต้เบาะก็มีนะ ขนาดใหญ่จุถึง 25 ลิตร มาด้วยช่องชาร์จแบตมือถือที่ทำให้เราใช้ชีวิตสะดวกสบายไปอีกระดับ ยางหลังใหญ่ถึง 140 มิลลิเมตร ล้อแม็ก 14 นิ้ว รุ่นเนี้ย Aerox มี 2 รุ่นด้วยนะ มีแบบ Standard และ ABS สำหรับเจ้าตัว ABS เขาจะมีระบบเบรกแบบ ABS Smart Key System และระบบกันสะเทือนหลังแบบ Sub Tank เพิ่มเข้ามาให้อีกด้วย Aerox มีทั้งหมด